Okay, let's go.
อืมลูกพ่อยับเลย มีสองตัวนะกัน ใครสนใจบ้างครับ ไอ้สิบนิ้ว
เดี๋ยวลุงอย่ามาโฟกัสเลย
ไอ้สิบนิ้ว ไม่เหมือนใคร
มีตั้งสิบนิ้ว เห็นไหม ใครสนใจสั่งจองได้นะครับ ตัวนี้ขายห้าร้อยเอง ไม่แพง มีอยู่สองตัวครับคอกนี้
อันนี้ธรรมดาครับ ไก่ปกติ อันนี้ไก่ไม่ปกติ
คู่ละห้าร้อยบาท
เอาคู่นี้เอาห้าร้อยพอละสองตัวซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อ้าว หยิกมือด้วยครับ อุ้ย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  เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนนะครับ ไก่สวยงาม อุ้ยอุ้ย นี่เหรอ อืม ไปชอบกินน้ำปะกินเงาเกิน เฮ้ย กินดีกันทุกตัวครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นู่นเลย สองตัว นั่นก็สิบเล็บหัว สูงสิบเล็บ
ตัวนะ
ครับสีแดง มีสิบเล็บเหมือนกัน เห็นไหม เห็นหรือเปล่า ตอบตอบ
ดู
เนี่ย ไม่มีแล้ว เหลือแต่ขยะพร้อมไปขาย